ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 มาฝากค่ะ แนวทางตำรางวดนี้ลูกแก้วให้ วิ่งรูด 9 และ 3 ฟันที่ 9 ค่ะ 92 93 98 32 38 28 4 ตัวหมุน 2 8 9 3 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ